เงินดิจิทัลทางรัฐ ล่าสุดหน้า สาม แล้วทำตามนี้เลยถึงได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท ดูเลยได้ไม่พลาดเงิน สำหรับใครที่หน้า สาม แล้วครับ คุณทำตามคลิปนี้เลย คุณถึงจะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท มาดูกันว่าต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้คุณได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทครับ อันดับแรกครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับ ในส่วนแรกเลยว่าคุณเนี่ยได้หน้า สาม แบบที่ผมบอกหรือเปล่านะครับ ทุกคนจะต้องได้หน้า สาม แบบที่ผมบอกนะ จะเป็นหน้า สาม ที่เป็นเฉพาะเจาะจงเลยครับ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากๆ มาดูกันครับ อันดับแรกครับ คุณจะต้องมีแอปพลิเคชันทางรัฐ หากคุณเคยลบแอปพลิเคชันทางรัฐออกไปจากมือถือเครื่องของคุณ ให้ทำการดาวน์โหลดติดตั้งกลับมาด่วนที่สุดนะครับ เลยทำตอนนี้เลยนะ ดาวน์โหลดแอปทางรัฐคุณกลับมาครับ แล้วก็ข้อสำคัญคือการเข้าสู่ระบบ เข้าสู่ระบบอะไรให้เรียบร้อย การเข้าสู่ระบบก็คือการนำรหัสที่คุณเคยสมัครเอาไว้นะครับ ในแอปทางรัฐเนี่ยในตอนลงทะเบียนเงินดิจิทัลนะครับ ก็ให้เอารหัสนั้นเนี่ยเข้าระบบให้เรียบร้อย วิธีการเข้าระบบเนี่ยผมจะใส่ไว้ให้ผมเคยจัดทำเอาไว้แล้ว ใส่ไว้ให้เดี๋ยวหลังวิดีโอนี้คุณไปดูได้นะครับ โอเคเมื่อเข้าระบบเสร็จแล้วเนี่ยให้คุณมาเช็คแอปพลิเคชันทางรัฐนะ กรณีที่คุณมีแอปทางรัฐอยู่แล้วนะครับ และยังไม่ได้ลบเนี่ยให้คุณมาเช็คว่าแอปทางรัฐคุณเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วหรือยัง โดยการกดอัปเดตแอปทางรัฐของคุณนะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆ ถ้าคุณยังไม่ได้ทำการดาวน์โหลดแอปทางรัฐนะ ให้ทำการดาวน์โหลดแอปทางรัฐของคุณมา แล้วก็อัปเดตนะครับ กรณีที่คุณดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ย บางคนมีแอปทางรัฐในเครื่องแล้วนะครับ แต่มันขึ้นอัปเดตอย่างนี้ ให้คุณกดอัปเดตทุกครั้งด้วยนะครับ เมื่อขึ้นเนี่ยก็คือคุณเข้าแอปทางรัฐในระบบของคุณนะครับ ถ้าคุณเป็น Android เข้าไปใน Play Store เป็น iPhone นะครับ ก็เข้าไปใน App Store นะครับ iOS นะ ก็กดอัปเดตนะครับ เมื่อกดอัปเดตเสร็จนะครับ เวอร์ชันของคุณจะเป็นเวอร์ชันล่าสุด ดูยังไงก็คือดูคำว่าเปิดแบบนี้ ให้มองอย่างนี้เป็นตัวเป็นง่ายที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าถ้าดูหลายๆคนสอบถามกันว่าแล้วดูเวอร์ชันเวอร์ชันเนี่ยมันก็จะมีการปรับไปเรื่อยๆนะ ผมสอนเป็นแก่นให้คุณเลยก็คือ เมื่อคุณเห็นปุ่มอัปเดตให้คุณกดอัปเดตทันที อันเนี้ยง่ายที่สุดนะครับ ไม่ต้องไปดูเวอร์ชันอะไรให้งง ง่ายสุดเลยคือเมื่อคุณเห็นอัปเดตให้กดเปิดให้ให้กดอัปเดต ตรงเนี้ยกดอัปเดต แล้วเมื่อเป็นคำว่าเปิด เมื่อไหร่เป็นคำว่าเปิดนี้แสดงว่าเวอร์ชันแอปทางรัฐของคุณเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ โอเค เมื่อคุณเป็นตามนี้แล้ว จากนั้นเรามาดูกันว่าทำอะไรต่อให้ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทครับ กดเปิดเลย เปิดปุ๊บเนี่ยแอปทางรัฐคุณก็จะรันออกมาแบบนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเขาจะให้คุณใส่ PIN หกหลักให้เรียบร้อย ก็จะเป็นอย่างนี้ คุณก็ใส่ PIN ให้ให้เรียบร้อยนะ ก็ใส่เสร็จนะครับ ตรงนี้เนี่ยกรณีลืม PIN ก็กดลืม PIN อะไรตั้งอะไรให้เรียบร้อยนะครับใส่ PIN ให้เรียบร้อย เมื่อคุณใส่ PIN เสร็จครับ หน้าตาจะมาสู่หน้านี้นะครับ ตรงนี้เราต้องมาพูดกันให้เห็นภาพนะครับ เริ่มกันที่ตรงนี้เลย คุณจะสังเกตเห็นติ๊ก ถูก นะติ๊กถูกสีเขียวตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ ติ๊กถูกสีเขียวตรงนี้สำคัญมากๆนะครับเป็นการ บ่งบอกว่าคุณเนี่ยได้ทำการเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วแล้ว ตรงนี้นะครับ ตรงหลังติ๊กถูกสีเขียวเนี่ยจะมีการเขียน ชื่อของคุณหรือชื่อของคนที่คุณต้องการจะ เช็คสิทธิ์ หรือตรวจสอบว่าเขาได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทหรือเปล่าถ้าคุณต้องการจะตรวจให้ตัวคุณเองครับตรงนี้เนี่ย จะต้องเป็นชื่อของคุณ ชื่อของคุณ หรือว่าตรงนี้คุณต้องการจะทำให้ใครก็ต้องเป็นชื่อของคนคนนั้นครับ สำคัญมากๆนะเพราะถ้าเป็นชื่อของคนอื่นเนี่ยจะถือว่าไม่ใช่ จะต้องเป็นชื่อของคนคนนั้นเท่านั้น นั่นเอง โอเคนะครับ อ่าอันนี้ก็คือส่วนนี้ ดังนั้นต้องเช็คเลยส่วนแรกตรงนี้ครับ เช็คว่าคุณได้ติ๊กถูกสีเขียวแบบนี้หรือเปล่า จากนั้นเช็คครับว่าชื่อคุณถูกต้องไหม นะครับในกรณีที่ดูให้คนอื่นเนี่ยก็ติ๊กถูกสีเขียวหรือเปล่าชื่อของเขาคนนั้นหรือเปล่าถ้าใช่คือเป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับอ่าเมื่อตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย อาจจะรู้ภาพใหญ่กัน เมื่อเรามา ดูตรงนี้แล้วนะ อันดับแรกคือให้เช็คตรงนี้นะครับเป็นชื่อของคุณไหมติ๊กถูกสีเขียวจากนั้นให้คุณมาดูที่ ตรวจสอบนี่นะครับโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต อยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคุณต้องได้หน้าแบบนี้นะครับแล้วจากนั้นเนี่ยให้คุณกดตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน ตรงนี้ กดเข้าไปได้เลย ครับ เมื่อคุณกดตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนครับกดเข้าไปปุ๊บ คุณจะต้องได้หน้าสามแบบนี้ นะครับ ที่เราคุยกันนะซึ่งหน้าสามคุณเนี่ยต้องได้แบบนี้ แต่เมื่อคุณได้หน้าสามแบบนี้ครับมันหมายความว่า ผลการลงทะเบียนของคุณเนี่ยไม่ว่าการลงทะเบียนตอนที่คุณไป ลงทะเบียนในแอปทางรัฐเนี่ยตอนที่คุณไปยืนยันตัวตนต่างๆนะครับ ก็สแกนใบหน้าสแกนบัตรประชาชน ข้อมูลต่างๆที่คุณส่งไปให้ทางภาครัฐเนี่ยตอนนี้เนี่ยได้ส่ง ไปถึงภาครัฐเรียบร้อยนะตอนนี้รัฐ อยู่ในขั้นตอนระหว่างการ เอาข้อมูลของคุณไปพิจารณาคุณสมบัติว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ซึ่งตรงนี้หน้าสาม จากที่เป็นรอบล่าสุดในตอนนี้ นะครับหน้านี้คือหน้ารอการประกาศผลไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์รายได้ เกณฑ์เงินฝาก หรือคุณสมบัติอื่นว่าผ่านหรือเปล่านะครับ แต่คนจะได้หน้าสามนี้เนี่ย นะ มันยังไม่พอนะครับคุณจะต้องได้หน้าอีกหน้าหนึ่งนะครับก็คือหน้าที่ เมื่อเปิดหน้าสามไปครับก็จะเป็นหน้านี้นะครับซึ่งขึ้นมาว่า ถ้าลงทะเบียนสำเร็จแต่ไม่เป็นผู้สูงอายุตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุ ระบบจะแจ้งผลการลงทะเบียนโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตให้ท่านทราบตามเวลาที่รัฐบาลกำหนดนะครับ ถ้าคุณได้อย่างนี้เนี่ยผมจะใช้คำว่าหน้าสามหน้าสามคือหน้านี้นะแล้วนี่คือหน้า สามจุดห้า พิมพ์มาหน่อยครับว่าคุณได้หน้าสามและหน้า สามจุดห้า หรือยังถ้าคุณได้หน้าสามและหน้า สามจุดห้า ก็พิมพ์มาครับได้หน้าสามได้หน้า สามจุดห้า แล้วนะเพราะว่า ผมก็แสดงจากที่ทำคลิปหลายๆคลิปนะครับหลายๆคนพิมพ์มาว่าหน้า สาม สามจุดห้า เนี่ยผมก็แสดงความยินดีด้วยกับทุกท่านไป แต่การที่ผมยินดีด้วยกับทุกคนเนี่ยต้องเข้าใจนะครับว่าผลของคุณเนี่ยได้ส่งไปถึงภาครัฐแล้วแต่การจะได้เงินไม่ได้เงินครับเดี๋ยวผมจะเล่าต่อจากนี้นะว่าทำอะไรต่อถึงจะได้เงิน นะครับโอเคแต่ก็ เอาเป็นว่าคุณได้หน้าสามและ สามจุดห้า หรืออย่างนี่คือล่าสุดคุณต้องได้หน้าสามและ สามจุดห้า ทุกคนนะครับคนที่จะรอได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะ โอเค พิมพ์มานะครับว่าคุณได้หน้าสามและ สามจุดห้า หรือยัง หน้าสามคือหน้านี้หน้า สามจุดห้า คือหน้านี้ครับที่บอกว่า ได้ ลงทะเบียนสำเร็จครับแต่ยังไม่ใช่กลุ่มของที่ได้ล่าสุด กลุ่มล่าสุดที่ได้ครับคือกลุ่มที่ได้เป็นของผู้สูงอายุที่เป็นกลุ่มได้เป็นเงินสดนะครับซึ่งกลุ่มต่อไปแนวโน้มในตอนนี้มีการจะสั่งจ่ายให้กับคนที่อายุ สิบหก ปีถึง ยี่สิบ ปีนะครับซึ่งแนวโน้มเนี่ยก็จะเป็นทางนี้ ค่อนข้างสูงจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้ใช้เงินเป็นดิจิทัลนะครับเป็นกลุ่มวัยรุ่น นะ รัฐก็อาจจะให้กลุ่มนี้ก่อนนะครับ ซึ่งอย่างไรก็ตาม ก็ติดตามกันเพราะว่าไม่แน่ว่ากลุ่มอื่นก็อาจจะได้ด้วยนะครับเพราะว่าอันนี้คือข้อมูลที่มีการอัปเดตตลอดนะครับแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่ไม่ว่าคุณจะอยู่กลุ่มไหนก็แล้วแต่คุณจะได้แน่นอน แต่การจะได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณต้องทำต่อจากนี้ครับ เอาทำอะไรล่ะ ก็คือณปัจจุบันตอนนี้นะครับเมื่อคุณได้หน้าสาม สามจุดห้า คุณจะต้องติดตามผล การประกาศจากทางภาครัฐนะครับ ว่าคุณเนี่ยได้เงินหรือไม่ได้เงินซึ่งต้องติดตามจากทางภาครัฐอย่างเดียวเลยนะเพราะณจุดนี้เนี่ยสิ่งที่คุณทำในส่วนของคุณเนี่ยคุณได้ทำเสร็จไปแล้ว ต่อไปในส่วนของภาครัฐครับต้องรอรัฐ ประกาศผลนะครับ เมื่อรัฐมีการประกาศผลครับสถานะของคุณเนี่ยจากหน้าสาม สามจุดห้าจะมีการปรับเปลี่ยนครับไปเป็นหน้าห้าแบบนี้ นะครับหน้าห้านี้คือหน้าได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท อย่างตัวอย่างก็คืออันนี้คือกลุ่มล่าสุดของผู้สูงอายุเนี่ย เมื่อคุณได้หน้าห้าอย่างนี้ครับคือได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทแน่นอนแต่กลุ่มนี้ได้เป็นเงินสดเขาก็จะมีการบอกรายละเอียดครับว่า คุณเนี่ยได้เงินผ่านอะไรนะครับซึ่งระบบของการได้เงินผ่านกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยจะได้ผ่านการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน ดังนั้นเนี่ยถ้าผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเรียบร้อยก็สามารถได้เป็นเงินสด หนึ่งหมื่น บาทไปเลยครับสำหรับกลุ่มนี้แล้วก็จะมีการบอกได้เงินภายในวันไหนอะไรยังไงด้วย กลุ่มของเฟสที่จะได้ในอนาคตนะครับ กลุ่มของคุณก็เหมือนกัน เขาก็จะขึ้นแบบนี้นะครับแต่ใช้เงินผ่านระบบดิจิตอลนั่นเอง โอเค แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เงินเนี่ยมันก็จะมาหน้าสี่อย่างนี้ครับคือถ้าไม่รับสิทธิ์ก็ต้องไปยื่นอุทธรณ์ผลอะไรกันไปนะครับอาจจะมีเกณฑ์รายได้หรือเกณฑ์เงินฝากของคุณไม่ผ่านเกณฑ์นั่นเองครับ อ่าผมสรุปให้คุณเห็นภาพแบบนี้จะได้เห็นภาพเข้าใจง่ายๆนะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับเมื่อคุณเข้า แอปทางรัฐของคุณเนี่ยมาเป็นล่าสุดตรงนี้เนี่ยเมื่อคุณกดตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนนะครับผลที่จะประกาศเนี่ยณปัจจุบันทุกคนจะต้องได้หน้าสาม แล้วก็มาหน้า สามจุดห้า จากที่ผมได้บอกครับคุณได้หน้าสาม สามจุดห้า แล้วหรือยังถ้าได้หน้าสาม สามจุดห้า แล้วพิมพ์มาบอกหน่อยว่าคุณได้หน้าสามได้หน้า สามจุดห้า แล้วผมอยากจะรู้ครับว่ามีคนได้กี่คนมีคนได้เยอะแค่ไหน เพราะว่าผมจะได้รู้ว่ามีคนที่กำลังจ่อจะได้รับเงินกี่คนนะครับ ซึ่งบอกต้องบอกว่าหน้าสาม สามจุดห้า เนี่ย คือการที่รัฐได้รับข้อมูลของคุณแต่ยังไม่ประกาศผลนะครับผมจะใช้คำว่าผมจะใช้เป็นแสดงสัญลักษณ์ว่าขีดนะ ขีดคือยังไม่ประกาศผล นะครับ แล้วถ้าประกาศผลเนี่ยหน้าตรงนี้เนี่ยเมื่อคุณกดตอบสอบสถานะเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นหน้าห้า หน้าห้านี้คือเป็นผมจะใช้เป็นสัญลักษณ์ ผมจะใช้เป็นสัญลักษณ์อีกอันหนึ่งนะครับเป็นสัญลักษณ์ว่าได้เงินก็คือติ๊กถูก นะครับแล้วก็มีกรณีหนึ่งคือเป็นหน้าสี่ หน้าสี่เนี่ยผมจะใช้สัญลักษณ์ว่าไม่ได้เงินนะครับ สีแดง ก็คือไม่ได้เงินหน้าสี่ ดังนั้นครับ การที่คุณได้หน้าอะไรจะมีผล ถึงกันนะหน้าสามและ สามจุดห้า ยังไม่ประกาศผลซึ่งคุณได้ ถ้าคุณได้อันนี้เนี่ย ก็คือตรงนี้หน้าห้าคือประกาศผลแล้วคุณได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทหน้าสี่คือยังไม่ได้เงินก็ต้องรอยื่นอุทธรณ์ผลครับและมีโอกาสที่ผลคุณอาจจะเปลี่ยนเป็น ได้เงินได้นะครับก็ต้องแจ้งเรื่องกับทางภาครัฐ ซึ่งอันนี้แหละครับคือสิ่งที่คุณต้องทำต่อสิ่งที่คุณต้องทำต่อครับคืออันดับแรกคือให้คุณมาทำการอัปเดตแอปทางรัฐเป็นเวอร์ชันล่าสุดถ้าคุณลบแอปทางรัฐไปก็จะโหลดแอปกลับมาในเครื่องของคุณนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เข้ามาตรวจสอบสิทธิ์ ตรงสถานะตรงนี้ในวันที่ รัฐประกาศผลรัฐจะมีการกำหนดวันประกาศผลครับสำหรับกลุ่มต่างๆนะถ้ามันตรงกับกลุ่มของคุณให้มาตรวจสอบสิทธิ์ในวันนั้นหรือเข้ามาตรวจสอบทุกอาทิตย์ก็ได้ โดยการตรวจสอบเนี่ยถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วยังเป็นหน้าสามหน้า สามจุดห้า แสดงว่าผลของคุณยังไม่ประกาศผล นะและถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วเป็นหน้าห้าแสดงว่าคุณได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทแล้วแต่ถ้าเข้ามาแล้วเป็นหน้าสี่แสดงว่ายังไม่ได้รับเงินนะครับต้องไปยื่นอุทธรณ์ผลเพื่อให้เป็นหน้าห้าได้รับเงิน นั่นเองสรุปง่ายๆทำอะไรต่อให้ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท ก็คือเข้ามาตรวจสอบสิทธิ์แล้วสถานะเป็นหน้าห้า นะตรงนี้เลย เข้ามาตรวจสอบสิทธิ์แล้วสถานะเป็นหน้าห้าเมื่อไหร่เข้ามาตรวจสอบสิทธิ์แล้วสถานะเป็นหน้าห้า นั่นแหละครับคือ เป็นการที่คุณจะถึงจะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองครับ ซึ่ง หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละกลุ่มจะได้เงินแตกต่างกันออกไปนะครับบางคนได้เป็นเงินสดบางคนได้ใช้สิทธิ์ใน ระบบของรูปแบบเงินดิจิทัลนั่นเอง โอเค นี่ก็คือข้อมูลสำคัญครับล่าสุดที่มาฝากกับทุกท่านนะอย่างไรก็ติดตามกันจะมีการอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยข้อมูลล่าสุดคือแบบนี้นะเอาข้อมูลมาฝากกับทุกท่านแบบล่าสุดกันก่อนเลยนะครับผมสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะ หน้าสามแล้วทำตามนี้เลยถึงจะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทครับก็อัปเดตแอปทางรัฐนะครับเปิดมา ใส่พินอะไรให้เรียบร้อยนะครับกดตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนนะครับได้หน้าสามได้ สามจุดห้า ถ้าคุณได้พิมพ์มาที่ผมบอกก็ แล้วถ้าเกิดว่าคุณได้เงินเนี่ยก็จะเป็นหน้าห้านะครับได้เงินแบบนี้โอเคถ้าไม่ได้เงินจะเป็นหน้าสี่อย่างนี้นั่นเองครับโอเค นี่ก็คือข้อมูลสำคัญครับล่าสุดที่ฝากทุกท่านครับยินดีกับทุกท่านล่วงหน้าด้วยที่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทกันนะสงสัยในส่วนไหนหรืออยากจะพูดคุยอะไรกันหรือว่าติดตรงขั้นตอนไหนนะครับบางคนเข้าระบบไม่ได้หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้